สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับ ป่องนกเขาใหญ่สายสืบนกตำรานะครับ วันนี้จะพามาชมนก เชลยที่บ้านนะครับ เชลยก็เดือนสองเดือนนะครับ ก็ ต่อไม่ทันครับ หลายคนถามเข้ามานะครับว่า มีอะไรบ้าง วันนี้จะพามาชมครับ นกใหม่ทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ พามาชมครับ อยู่ในกรงรวมนะครับ ยังไม่มีกรงเดี่ยวขึ้นนะครับจะมีอยู่ สองตัวนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเชลยเข้าพรรษานะครับนานแล้วครับ แต่ไม่ยอมขึ้นครับก็เลยปล่อยเข้ากรงรวมก่อนครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ลายคำสวยครับเป็นนกแดงนะครับ ลายคำสวยครับ เห็นไหมครับ ลายคำ ตรงตูดครับดำ แล้วก็มี ลายเป็นดำแกมเหลืองนะครับ เหลืองไม้ ไม้ลวกครับไม้ไม้ไผ่ลวก ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ขึ้นกรงนะครับ นี่ครับลายคำ ใต้ปีกนะครับชนกัน รับกันถึงตูดเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเป็น นกต่อก็น่าจะหมานครับ เพราะว่า หลายอาจารย์พูดถึงลายคามนะครับ ลายคาม ตูดนะครับ หรือว่าก้นนะครับตัวนี้ครับ สวยครับเป็นนกแดงครับ นี่ครับอืมอีก ตัวนี้นะครับจะเป็น คางล่องนะครับ นกเฉลยอาทิตย์หนึ่งครับยังไม่ถึงอาทิตย์เดียวยังไม่ถึงอาทิตย์ดีครับ คางล่องนะครับ นี่ครับคางล่องครับดูครับ คางล่องนะครับ ก็ เก็บไว้ครับ แต่ว่าถ้า มีอาจารย์ท่านไหนชอบก็แบ่งนะครับแบ่งในราคานกใหม่ครับ ไม่แน่ครับอาจจะล่องสดนะครับนกพึ่งได้ กี่วันหกวันนะครับต่อได้วันอาทิตย์ที่แล้วครับ นี่ครับสวยครับหัวเล็ก หนึ่งฟุกนะครับ คาลมครับตัวนี้คาลม ในป่าจัดมากครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น เสียงกลางนะครับ ได้มา สามสามอาทิตย์นี่ครับสามอาทิตย์ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ สวยครับตัวนี้ครับแต่ยังไม่ขันครับ คือ ได้ยินว่า มันเสียงใหญ่ ฟัง เสียงยูนเหมือนหลิวนะครับ ผมก็เลยเก็บไว้ครับ นี่ครับสวยครับตัวนี้ครับ ทรงดีครับ ยาวครับ ยาวหัวโตสร้อยสวยครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกอีกนะครับยังมีข้างนอกอีกครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครูก้อมนะครับ ให้ดูหน้าตาครับ ก้อมเป็นยังไง นี่ครับผม อืมใจเย็นลูก ตัวนี้ก็ติดจองนะครับผม เป็นของ อาจารย์ชัยอนันต์นะครับ นี่ครับติดจองครับ จะเอาให้ได้ครับรอติดตามครับ ยังไม่ให้ไปนะครับ รอ รออัดคลิปถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าครูป้อมป่าร้อย จะเป็นยังไงครับ รอฟัง นะครับ นี่ หน้าตาก็ เจ็ดแปดเก้าคำครับลองรอติดตามครับ อันนี้ก็เป็นนกใหม่นะครับ ต่อได้ พร้อมกับ ตัว ลายคามนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้หนึ่งคุกนะครับคารมนะครับ หนุนขัดเปลี่ยนครับมีมีเปลี่ยนมีหนุนครับ ตัวนี้ครับเสียงใหญ่เพราะๆครับเสียงกลางไปใหญ่ครับผม อีกตัวนะครับจะเลยสองอาทิตย์ครับ ตัวนี้ รอเช็คครับเคยทำไปแล้วครับ อัดคลิปไป รอบก่อนนะครับที่ต่อได้พร้อมบัวแต้มนะครับ ยังไม่ขันครับแต่ปีกคุมหลังดีมากครับ รอลุ้นครับว่าจะตันหรือไม่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น หกล่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ล่องล่องเยอะล่องลึกเลยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับสวยๆครับต่อได้ ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับ เก็บไปก่อนครับ มันสวยปล่อยเข้ากรงรวมเห็นอกมันร่องนะครับ เดี๋ยวนี้มันอาบแดด ฉีดน้ำพ่นน้ำนะครับ แต่งตัวอยู่นะครับรอให้ขึ้นชัดๆครับ จะอัปเดตให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นกต่อนะครับตามตัวท้ายนะครับ นี่ครับ ก็จะไม่ <laughs> พูดเยอะครับเพราะเคย รีวิวหลายรอบแล้วครับนกต่อหลายคนอาจจะรู้ครับ ตัวนี้ก็ห้อยซับครับนกต่อหมาน ประจำตัวเลยครับ ครับ นี่ก็นกต่อเก่งครับ ไอปานซับครับราหูครับ อยู่เฟื่องครับ ปานซับ ราหูอมจันทร์นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นนกฝึกนะครับ โอเคครับถ้า สนใจนกใหม่นะครับ ผมแบ่งอยู่นะครับผม ราคาก็ไม่แพงครับนกใหม่ครับก็อยู่หลักร้อยครับ ก็มีนก นก ที่อายุดีๆนะครับก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ถ้านกใหม่ ที่ต่อมาได้เดือนสองเดือนสามเดือนนี้ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับหลักร้อย ครับผม นี่ครับ อ่ายังไงก็โทร ถามผมได้นะครับ เบอร์โทรจะอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้า สนใจต้นไหนก็โทรมาถามได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ คนรุ่นใหม่ชอบต่อนก ด้วยครับ สวัสดีครับ